จากการทำนาสู่การทำสวนทุเรียน ยางพารา สวนส้ม ประสบการณ์การทำเกษตรของผู้ใหญ่สมศักดิ์เครือวัลย์ล้วนนำความล้มเหลวมาสู่ชีวิตด้วยความพลิกผันทางด้านราคาของการเกษตรเชิงเดี่ยวตามกระแส จนต้องกลายเป็นหนี้กว่าล้านบาท ชีวิตที่ตกต่ำจนถึงขีดสุด กลับพลิกฟื้นคืนกลับ เมื่อเริ่มเดินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง
เพราะเมื่อก่อนตัวเองประสบความล้มเหลวในเรื่องทำการเกษตร คือทำไปยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้ พอเป็นหนี้หนักๆเข้ามันไม่มีทางเลือกไม่รู้จะทำไงก็เลือกไปทุกเรื่อง เลือกจนหมดเรื่องเลือกไปเลือกมาเหลือเรื่องสุดท้ายเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงผมมาลองผิดลองถูก มาเกือบ10 ปี ในที่สุดพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวที่เอามาใส่ใจจริงๆก็คือว่า ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี ในที่สุดมาเอาเรื่องเดียวสำเร็จก็เรื่องของการทำปุ๋ย จนทุกวันนี้ปุ๋ยหมักที่เราทำ สำเร็จแล้วผมปลดหนี้ปลดสินเพราะปุ๋ยอย่างเดียว จนทุเรียนพืชผักผลไม้ในสวนไม่ต้องไปพึ่งพาปุ๋ยเคมีจากภายนอก
วันนี้ชีวิตที่พลิกกลับด้านของผู้ใหญ่สมศักดิ์กลายเป็นบุคคลตัวอย่างของการเดินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ผู้คนจากทุกสารทิศเดินทางเข้ามาพูดคุย ซึมซับประสบการณ์และคำสอนตามสิ่งที่ผู้ใหญ่สมศักดิ์ตั้งใจไว้ว่าจะเป็นต้นแบบที่ดี
พอทำปุ๋ยใส่ทุเรียนงามใส่ผักงามคนมาดูปุ๋ยแล้วมากินทุเรียนตอนหลังไม่มาดูปุ๋ยแล้วมากินทุเรียนเฉยๆผลสุดท้ายความสำเร็จขั้นที่สองคือทุเรียนผมไม่ต้องไปขาย คนเข้ามาซื้อกินถึงที่โดยที่ราคาที่เรากำหนดได้เอง โดยไม่ต้องถามว่าคุณจะให้ผมเท่าไหร่เขาจะถามเราว่าขายเท่าไหร่ ครับนี่คือได้หนที่สองพอได้หนที่สองมันจะเป็นหนที่สามไม่รู้ในนี่จะทำอะไรทั้งหมดเลี้ยงหมู ปลูกผัก ปลูกพืชเลี้ยงปลา คนมาเห็นหมดนะว่าเลี้ยงหมูไม่ต้องใช้สารเคมี สำคัญที่สุดก็คืออย่าใจร้อน ให้เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่างแล้วมันจะสำเร็จทีละเรื่องทีละเรื่อง
ความพอเพียงคือหลักยึดของผู้ใหญ่สมศักดิ์ที่นำพาชีวิตให้อยู่รอดและพลิกกลับจากเกษตรกรผู้ล้มเหลวกลายเป็นหนึ่งในปราชญ์ชาวบ้านที่เป็นตัวอย่างให้กับชาวชุมชนอีกเป็นจำนวนมาก นี่คือหนึ่งในความมหัศจรรย์ของชีวิตที่พลิกกลับด้านจากการเรียนรู้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงและการเดินตามคำสอนของพ่อเพื่อความพออยู่พอกินและพอใช้ในวันนี้